Hello ครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เจอเกมใหม่น่าสนใจนะ มันก็ไม่ใหม่แล้วแหละ แต่ว่าใครจะว่ายังไงก็ช่างครับมันใหม่สำหรับผมนะ เพราะผมเพิ่งเจอมันวันนี้ยังไงล่ะ ก็ขอบคุณน้องๆที่แนะนำเข้ามานะครับ เกมนี้เนี่ย เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่มีอะไรเล่นนะ นอกจากโลก แล้วโลกผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วด้วยนะ เพราะว่า ผมชอบโดนกีบนะฮะขี้เกียจเล่นใหม่มากเลย วันนี้ผมก็เลยจะมาลองเล่นในเกมนี้ดูนะว่ามันมีอะไร ซึ่งผมก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าทำไมคนมันเล่นเยอะจังนะ ที่ผมลองกดเข้ามาเล่นเลยหนึ่งเลยคือคนเล่นมัน10,000 คนนะครับ แล้วก็ตัวเกม combat ดูค่อนข้าง แล้วครับผมก็ว่ามันก็น่าสนใจดีนะ เราก็เลยจะมาลองเล่นกันนะครับ สิ่งที่ผมอยากรู้อย่างแรกเลยก็คือมันเก็บเวลยังไงวะ ก็น่าจะเป็น NPC ตัวนี้นะครับผมว่า เดกุ สวัสดีเพื่อน
กรีนกุ
โอ้ไม่นะ มีนักเลงบุกเข้ามาในโรงเรียน จัดการพวกเขาให้หน่อยสิ โอ้ได้เลยเดกุ งานง่ายๆ เดี๋ยวเราจัดการเองเพื่อน
3 hours later.
อู้นี่ก็เป็น quest แรกของเกมหรือเปล่าครับ ดูเลยครับมันให้ XP ดีอยู่นะ250 ดูจากหลอด XP ของเรา ที่มันต้องใช้แค่ 80 ก็เวลขึ้นแล้วนะครับโอเคเกมนี้เวลาตี NPC แม่งเท่ดีนะ ผมนึกว่าจะเป็นแบบเกมแนวอะไร ไม่รู้ดิ ผมนึกว่า combat มันจะไม่ได้ดีขนาดนี้นะ ถือว่าใช้ได้ครับ ใช้ได้ ตอนแรกผมก็กะก็จะเข้ามาลองเล่นดูเฉยๆนะครับ แต่ว่าเกมก็ดีใช้ได้นะครับ อาจจะเล่นยาวๆก็เป็นได้ ก็รอดูกันได้เลยครับ ถ้าเกิดผมติดเกมนี้ขึ้นมาเนี่ย จากตอนแรกที่มันมีแค่วิตเตเลียแล้วก็วอล์กเบด กับเกมบางเกม มันจะมีอีกเกมนี้เพิ่มเข้ามาในคอลเลกชัน การทำคลิปของผมด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วง บอกเลยนะฮะว่าเกมไหนที่มันทำให้ผมติดได้เนี่ย มันจะลงคลิปยาวๆนะ มันก็เป็นนิสัยส่วนตัวของผมนะครับ ที่เวลาชอบเล่นเกมอะไรผมก็จะทำคลิปเกมนั้นนะ ยกเว้นโลกนะครับ โลกเนี่ยมันทำคลิปยากเกินเพราะฉะนั้นไม่ทำ ดูดิทุกคน พอเราเหมือนว่าถ้าเกิดเวลขึ้นแล้วมันได้ quirk mastery ด้วยปะวะ ผมดูก่อนนะครับ แล้วมันดู mastery ในไหนเนี่ย โอ้ดูคนสวยแล้วผมไม่รู้ว่า มันดู mastery ตรงไหนนะฮะ ผมมี quirk super strength นะครับ มันก็น่าจะ common นั่นแหละ จากดวงผมทุกเกมนะครับ ไม่เคยได้ของดีหรอก เอ้ย skill แรกยัง unlock ไม่ได้เลยโอ ทำไมผมกากขนาดนี้วะเนี่ย ไม่ต้องเวล5นะ ผมเวล4เดี๋ยวรอผมเวล5นะครับ กลับมาเจอกัน จะลองดู skill ด้วยแหละ ประเด็น ผมอยากรู้ว่าไอ้เกมนั้นเนี่ย quirk เขาทำออกมาดีหรือเปล่านะ โอ้ทุกคนผมก็ได้ skill มาแล้วนะครับ มันไม่ใช่เวลตัวละครนะครับ ผมดูแล้ว มันเป็นเวล quirk ของเรานะ ผม quirk เวล5แล้วผมใช้ skill แรกได้แล้วนะ เราเวลขึ้นทุกๆ5เวลจะได้ common spin นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ epic มาก แล้วก็ นี่นะทุกคนผมมีพลัง super strength นะ มาลองดูว่า skill แรกมันทำอะไรได้ ผมอยากรู้เหมือนกันนะแล้ว อู้30 damage นะครับ ถือว่าแรงอยู่ ทำไปตัวนี้หายไปเกือบครึ่งหลอดเลย ใช้ได้ใช้ได้ แล้วเวลก็ไม่ขึ้นให้ผมด้วยนะ สุดยอด นี่ครับ super strength ผมเวล6แล้ว เหมือน ไอเกมนี้ระบบ mastery มันจะเป็น ไม่ดิผมจะพูดว่าไอระบบ quirk เกมนี้เนี่ยมันเหมือนระบบ mastery ใน Blox Fruits นะครับ Blox Fruits เฉย ลองผมไปลองเดินดูในเมืองดีกว่ามีอะไรบ้างเนี่ยไอคนนี้เขามี quirk อะไรวะ อย่างเท่เลยครับ แล้วเขาเป็น civilian แต่เขาโหดกว่าฮีโร่เขาก็ damage เท่าเรานี่หว่า หรือว่าถ้าเกิดเราต่อยพวกนี้ damage เราลด ไม่เนี่ย civilian แต่ว่าเขาดูโหดกว่าเราเองนะ เอาจริงๆ แล้วก็ไอ้เกมนั้นเนี่ยผมลองไปเดินสำรวจมาแล้วนะครับ มันจะมีโรงพยาบาลด้วยนะ ลองไปดูกันดีกว่าครับทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดถามว่าโรงพยาบาลมันเอาไว้ทำอะไร ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละจริงๆอะ ผมเพิ่งเล่นแท้ๆไม่น่าไปสอนชาวบ้านเขาเลย แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่รู้เนี่ยมันก็เอาไว้ reroll เอาไว้สุ่มไปพวก quirk เรานะครับ เหมือนสุ่มอะ spin นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันสุ่มหน้าเกมได้หรือเปล่า แต่ว่า ถ้าเราเดินไปโรงพยาบาลเนี่ยเราสามารถไปสุ่มในโรงพยาบาลได้นะครับ แล้วถ้าเกิดใครไม่รู้เนี่ย ผมจะบอกให้นะว่าหูฟังผมมัน ได้ยินข้างเดียวแล้วนะฮะ ผมทำมันตกพื้นทีเดียวแล้วมันก็ นั่นแหละครับท่านผู้ชม โคตรน่าสมเพชหูฟังผมเลยว่ะ ไหนเรามาลองดูนะครับ มันทำอะไรได้นะไอ้ด็อกเตอร์เนี่ย ไหนเอาของดีๆมาหน่อยดิ ผมไม่ไหวกับ super power แล้วนะ ผมดูครับได้อะไร อ้าวยังไม่ได้กดสุ่มนะลองดูฮะ ต้อง legendary แล้วแหละ อย่างน้อยก็ดีกว่าเดิมวะตอนแรก common ตอนนี้ก็ได้ rare มานะครับซึ่งไม่ได้อยากได้เลยโอ้กดตัว E เพื่อเป็นการเพิ่ม speed นะเพื่ออะไรฮะเพื่อความเร็วนั่นเองครับ พูดทำไม ผมอยากรู้นะฮะว่ามันเร็วขึ้นแล้ว damage มันแรงขึ้นหรือเปล่านะ ลองดูกันเลยดีกว่าครับ โอ้ยนวลเด็กแว้นเตะมากเลย อุ้ย damage 10ทำไม damage เพิ่มอ่ะ อุ้ย โอ้โห ทุกคนดู เราเปิดโหมด Engine แล้ว damage มันแรงขึ้น5นะครับ ถือว่าโก้ครับถือว่าโก้สมแล้วได้เป็น quirk rare นะ โคตรโหดเลย ให้คนเขาจะเตะหน้าผมแล้วนะ ลองดูให้ผมเรียน skill Engine ได้ยัง แล้วมันจะได้ได้ไงผมลืมไปนะผมเพิ่งได้ Engine มา Engine หรือ Engine วะช่างเลยครับ แล้วก็นั่นแหละฮะผมเพิ่งได้มามันเลยยังใช้ skill ไม่ได้นะมันต้องใช้ quirk เวล5ดูดิ แม่งตัวหนึ่งได้เวลหนึ่งเลย เร็วดีนะ หรือว่าไอตัวนี้มัน drop XP mastery เยอะวะ ฟาร์มไปตัวนี้ดีกว่านะ แล้วผมก็อยากรู้ว่าไอเกมนั้นเนี่ย มันมีร้านขายอาวุธอะไรพวกนี้หรือเปล่าครับ ผมอยากเอาอาวุธมาไล่ตบคนมากเลยนะอย่างเช่นพวกมีดอะไรพวกนี้ครับมันต้องมีแหละมีปะถ้าเกิดมีก็ช่วยคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับถ้าใครรู้อะ เพราะว่า เผื่อมันจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนในอนาคตนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมพูดมันไปเพื่ออะไรนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครรู้เนี่ยก็บอกไว้หน่อยนะครับ แล้วผมทำมาทั้งหมดแล้วไม่ได้รับ quest เนี่ยนะ โอ้ my god มาแล้วนะครับ ลง strength หมดแล้วดู damage ดิ สุดยอดไปเลยลงเป็น30 damage เพิ่มมา1 <laughs> โอ้ my god หรือว่าเกมนี้เวลตันมันจะเยอะมากเลยหรือเปล่าครับ damage มันเลยเพิ่มมันก็ต่อยลอยขนาดนี้ แต่พอยมันน่าจะตันแบบเยอะมากนะผมเลย เอาแล้วแต่ไปตั้ง30เพิ่มมาแค่1 damage เอง ก็นึกว่าจะเพิ่มมาประมาณแบบ 5-6 damage นะ ไม่ถึง เศษเสี้ยวที่ผมคิดเอาไว้เลย นี่ครับผมได้ skill แรกของ Engine มาแล้ว ลองดูเลยครับ Rocket Kick เป็นไงวะ โอ้ย แม่งพุ่งมาข้างหน้าแล้วมันดันตัวนี้มาด้วยนะ damage 39นะครับ มันแรงเท่า super strength เลยหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดผมใช้ super strength damage ก็น่าจะมาเท่านี้นะครับ ตอนแรกมัน30เพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้อัพ strength นะ แล้วก็ไหนๆเราก็ได้ Engine มาแล้วเนี่ย มันทำให้เราวิ่งเร็วใช่ไหมครับเนี่ยคนนี้เขาใช้มีดนะเป็น NPC นี่หว่าชิบหาย ไหนๆเราก็ได้ engine มาแล้วเนี่ย เรามาลองวิ่งรอบเมืองกันดีกว่า โอ้โห ตึกถล่มอะไรวะ ไอเกมนี้ถ้าเกิด damage แรงมากๆ มันทำให้ตึกถล่มได้เลยนะครับเนี่ย สุดยอดเลยนะ มาลองวิ่งทัวร์เมืองดีกว่าว่ารอบเมืองนี้มันมีอะไรทำไมผมวิ่งช้าจังเลย มันน่าจะมี stat ให้เราเอา speed ใช่ไหมครับ ผมไม่มีนะฮะ ผมคิดไปคนเดียวว่ามันจะมี speed แต่มันไม่มีครับเศร้าเลย เราเนี่ย quest ต่างๆมากมายนะเรื่องผมไม่น่ารับได้ครับเวลแค่7เองนะ ตัวอะไรวะเนี่ย เหมือนโจฮัลโลไม่ใช่ละ ทำไมเราต่อยไปทีทุกตัวในเกมนี้เข้ามาเลยโอ้โหไม่เอาละ สัมผัสได้ว่าถ้าเกิดสู้กับมันต่อผมจะต้องตัวแตกแน่ๆ ไม่เหมือนเกมนี้มันจะสามารถเลือกฝ่ายได้มั้งครับเนี่ย ถ้าเกิดเรามาเลือกทำ quest ไอ้คนไม่ดีนี่แล้วเรามาต่อยพวกนักเรียนนี้ rank มันน่าจะหายแล้วเราก็กลายเป็น villain แทนนะครับ ผมสัมผัสได้อย่างนั้นเลย นี่นะมันเป็น quest ของคนไม่ดีอย่างนั้นเลยนะครับเนี่ยให้เราไปฆ่านักเรียนดีเด่น โอ้โหเกมให้เราเลือกฝ่ายได้ด้วยนะเนี่ยสุดยอดก็เกมดีอยู่นะครับ แล้วก็นั่นก็น่าจะเป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็จะลองเข้ามาเล่นเกมนี้ดูเฉยๆนะ เหมือนทุกทีเลยครับถ้าเกิดผมจะเล่นเกมอะไรผมจะลองเข้ามาทำคลิป เล่นก่อนนะเพื่อดูว่าเกมมันสมควรจะเล่นต่อไปหรือเปล่านะครับ แล้วก็เผื่อมีคนอยากรู้ด้วยว่าเกมอันนี้มันเป็นเกมแนวไหนนะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าผมจะมาเล่นเกมอะไรก็คอยดูกันได้นะครับ แล้วก็ Workblade เนี่ย ผมก็รออัปเดตเขาอยู่นะครับ รอ Hexmage มาอยู่เลยเนี่ย Hexmage tier 2นะฮะ ไม่มาสักทีแล้วก็คาร์ดหมัด tier 2นะครับไม่ใช่คาร์ดหมัด tier 2เด tier 3นะ รอมานะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ